สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็มีแนวทางเด้อครับเด้อครับ แนวทางจากรัฐบาลไทยล่ะครับ งวดประจำวันที่ 16เนาะครับเนาะวันที่ 16กุมภาพันธ์67ล่ะครับ ครับแนวทาง ที่ มื้อนี้ก็มีเป็นของปู่72นะครับเด้อ ปู่72เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาแล้วครับ เลขของงามของปู่72นะครับเด้อครับอาทิเช่นเลข ตารางของเพิ่นครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับเลขตารางเพิ่นเด้อครับเด้อครับ เข้ามาทุกงวดดีมาทุกงวดครับสำหรับเลขตารางปู่72นะครับเด้อ งามๆครับเพิ่นส่งมาให้แล้วครับตอนนี้ครับสำหรับตัวเลขก็สิได้ลงให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ถือว่าเพิ่นก็หลุดไปเนาะครับเนาะแต่ว่าเลขวิ่งของเพิ่นก็มางามอยู่ครับ ครับสำหรับเลขวิ่งเด้อครับเด้อครับปู่72ครับ ปู่72ครับเพิ่นได้ส่งเป็นตัวเลขมาเนาะครับเนาะครับสมัยซุมื้อนี่ครับทันสมัยก็บ่ต้องไปวัดไปว่าเพิ่นครับ เพราะว่าไปวัดไปว่าเพิ่นแล้วครับ ก็มี ซุ่มเขาเจ้าเป็น พ่อออกแม่ออกเขาเจ้าเอิ้นจังซี่เนาะครับเนาะครับผู้อยู่ใกล้ชิดวัดจังซี่นะครับมักกะทายกวัดเพิ่นก็ว่าให้เนาะครับเนาะก็บ่อยากไปเอาบ่อยากไปละรวมเพิ่นครับเพิ่นก็บอกมาแนวทางนี้เนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับส่วนมากเพิ่นก็สิเป็นส่งมาเป็น ตัวหนังสือแหละครับ ตัวหนังสือตัวเลขเนาะครับเนาะเอามายืนยันให้ FC เบิ่งครับสำหรับปู่72นะครับเด้อครับ งามๆเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับ ครับนี่เป็นตัวเลขงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับ ที่ปู่ส่งมาให้เนาะครับเนาะปู่72ครับ ก็เพิ่นส่งมาให้งวดวันที่1กุมภาพันธ์67แหละครับ เพิ่นให้บนครับ วิ่งบนเพิ่นให้8กับ9ครับ จับคู่มากกับว่าหลายตัวแล้วครับเด้อ สองสามตัวเหรอครับสี่ตัวครับ สี่คู่ครับ28 29 38 39เนาะครับเนาะ ครับ ก็สำหรับเลขตารางของปู่ก็โอเคเนาะครับเนาะงวดที่แล้วครับถือว่างามครับ8 9 6 7 1 2แล้วครับ งวดที่แล้วนะครับเด้อครับ ก็มันออก63เนาะครับเนาะ063เลข3ตัว เลข2ตัวมันออก09ครับ เพิ่นให้มาเก้าก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าตัวนี้เนาะครับเขาวิ่งครับวิ่งเขาเพิ่นเขาทุกตัวแหละครับเพิ่นกลมมาให้พร้อมครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ06 07ครับเพิ่นให้มาครับ สำหรับตัวเลขครับ06 07 823ก็ถืองวดนี้ก็ถือว่าหลุดเนาะครับเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดเพิ่นก็มางามมาดีครับ สำหรับปู่72ครับ ปู่72ล่างเพิ่นก็ให้6 6กับ7ครับ ล่างเพิ่นให้6กับ7เนาะครับเนาะครับ 89 67ครับ 67 12ครับอันนี้เป็นชุดงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วนะครับเด้อครับสำหรับเลขปู่72มางามครับ วิ่งเก้าเนาะครับเนาะวิ่งเก้าวิ่งหกครับล่างให้หกครับเก้ากับอยู่บน หกกับอยู่ล่างครับสลับกันครับถือว่าสลับกันนะครับเนาะครับ ครับมาเบิ่งต่อครับงวดนี้ เป็นของปู่72ครับ งามอยู่เนาะครับเนาะครับ16 17สำหรับล่าง เลขกันเพิ่นก็06 07แหละครับ09บ่มาเนาะครับเนาะครับเอา ถือว่า ผ่านไปเนาะครับเนาะสำหรับเลขปู่72งวดที่แล้วครับมาเบิ่งงวดต่อครับงวดต่อ งวดตามต่อเลยครับเด้อครับตามต่องวดนี้ งวดวันที่16ครับ วันที่16นะครับเนาะครับ ปู่72แหละครับ ครับ งวดวันที่16แหละครับ16แล้วครับเนาะ16 67ครับ ครับเอาไปโชว์ประมาณนะครับเด้อเอาไปจับเบิ้งลอตเตอรี่ครับ เอาลอตเตอรี่ไว้เลยครับจับเลยครับมีหม่องใดก็เอาไว้ครับ สำหรับเลขตารางของปู่ก็ให้มา ชุดตารางเพิ่นเด้อครับเด้อเอาจับชุดตารางมันก่อนนะครับเนาะ4 5 3 9 1 1 7นี่ครับเป็นชุดตารางของเพิ่น4 5 3 9 1 7ครับ งามๆครับเอามาตอนมาฝาก FC สุภูสุคนนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มัก ผู้คัดกับผ่านนะครับ ผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับ สำหรับผู้มักก็ จัดไปเลยครับ ครับ4 5 3 9 1 7ครับ เลขจับคู่ของปู่ บน เพิ่นให้มา2ตัวนึงกับ3ตัวนึงครับบัดนี้ เอาบนนะครับเด้อ บนเพิ่นให้มา7 7 4ครับ 7 4 7 5เพิ่นก็วิ่ง7แหละครับลูด7แล้วครับเนาะ3 4 เพิ่นก็จับเอาในนี่แหละครับ ส่วนมากเพิ่นก็จับเอาในนี่แหละปู่72นะครับ ครับรอโค้งสุดท้ายนะครับเด้อครับเดี๋ยวเพิ่นเน้นๆมาให้ครับ ตัวงามๆแล้วครับเนาะสำหรับปู่72กับ ล่างเพิ่นให้มา2คู่นึงครับ เลขล่างนะครับเด้อเลขล่างมา2คู่ ตัวแน่ๆเลยนี่ เอามา2คู่ มา2คู่ด้วยกันครับสำหรับล่าง เลขหน่อยปล่อยเลยเพิ่นว่าครับ ล่างมาก็14 15 15แล้วครับ บ่ต้องดัดแปลงเด้อครับเด้อเลขเพิ่นครับจับเอาพอเอามันเด้อครับเด้อ ครับ3ตัวเพิ่นก็ให้มาครับ3ตัว975 975ครับ แค่นี้ครับสำหรับเลขปู่72ครับ มีแค่นี้ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งครับ เลขบ่หลายแล้วครับ งวดวันที่16เด้อครับเด้อเป็นรัฐบาลไทยครับ เลขวิ่งเพิ่นก็เอาวิ่งในนี่แหละครับจับเอาในนี่เด้อครับเด้อ สำหรับเลขวิ่งปู่ครับ ปู่72ครับ ครับอ้าวแคปหน้าจอไว้ครับ เสียงยาจัดเนาะครับเนาะข้างส่องเสียงยาพาเลาะจัดครับ นำเสนอมีแค่นี้ครับสำหรับเลขปู่72ครับ ก็เพิ่นให้มากับในตารางเพิ่นก็4 5 3 9 1 7แหละครับ มีทั้งหมด3คู่เนาะครับเนาะครับมักตัวใดจับเอาเลยครับ97ก็จับ97 91ก็จับ91ครับ เพิ่นให้มา7แหละครับของเพิ่นเนี่ยครับ หลัก7เนาะครับเนาะครับ ก็มี74 75 34ล่างเพิ่นให้1 14 15มาแค่นี้ครับสำหรับเลข ปู่72หน่อยตัวปล่อยเลยเพิ่นว่าครับ ครับเอาไปสู่ไปหมานนะครับเด้อครับ สำหรับชุดงวดที่แล้ว ก็มาในลักษณะนี้ครับงวดที่แล้วนะครับเด้อ ของปู่72ครับ เบิ่งไปนำกัน72เพิ่นให้มา8 9 6 7 1 2ครับ ก็เข้า6กับ9แล้วครับ เข้า6กับ9เนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้มา6กับ9ล่ะเพิ่นก็จับคู่มาแบบนี้ครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นชุดนี้เพิ่นว่า เต็มๆครับชุดนี้งวดนี้ปู่72นี่ครับ ของเพิ่นมาดีอยู่ครับ ครับ สำหรับเลข3ตัวนะครับเด้อเอา3ตัว เลข3ตัว975ครับ ไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อสำหรับผู้มักครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันแหละครับการพนันก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อครับ ครับว่ามันสิถือหรือบ่ถือครับอันนี้ก็คิดๆเล่นๆไปครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อเบาสมองไปเนาะครับเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็จักสิเฮ็ดหยังก็คิดเลขคิดคำนวณเลขไปครับอันนี้เป็นสูตรคำนวณของปู่นะครับเด้อ ครับ ครับเป็นสูตรคำนวณของปู่72ล่ะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับ ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับโชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆครับ พบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ